โยสวัสดีชาว Faker Game Review อีกครั้งนะครับ นี่คือรายการ Faker Game Review ไม่ใช่นะฮะ นี่จะเป็นการรีวิวเกม Hitman Blood and Money นะฮะ เห็นนะฮะ เกมเพชฌฆาต 47 นะครับใครได้เคยดูในหนังนะฮะ จะมีภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 นะครับ มันจะมี ภาค
This training level will introduce to you the various
Silent Assassin Hitman 3 Contract อันนี้ผมก็เล่นหมดแล้วครับ แต่เรามารีวิวภาคนี้ครับ Hitman 4 Blood and Money yeah bitch yeah นะฮะนี่คือพระเอกของเราครับ จะดูจากขวดนะครับ จะมีสโลแกนข้างหลังนะฮะ เป็นสโลแกนนะฮะ นมสดหนองโพนมโคแท้ๆนะฮะ ส่วนหัวก็จะเกรียนนะฮะ ตามฉบับเด็กเกรียนนะฮะ Fly away to onto the pile oh yeah ก็วิ่งไป วิ่งไป
Welcome to the States, 47.
let's go let's go
This should be a straightforward operation.
yeah
We need
what the hell is this
you to penetrate an abandoned amusement park,
walk to main gate นะฮะเพื่อ
locate the owner, and take him out.
ไปหน้าประตูนะครับนี่ก็จะมีเฮียอ้วนโผล่ขึ้น
The target is a Joseph Clarence,
มาแล้วก็รู้เป็นใครเดี๋ยวอาจจะเป็นเป้าหมายของเราก็ได้ฮะ เราก็รอนะฮะ
also known as Swing King.
ก็จะเห็นไอ้เฮียดำมายืนดูด
An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down.
บุหรี่อยู่ฮะ นี่ฮะเราก็ทำเดิน slow แบบเท่ๆไป ก่อนนะฮะ
Our client has made a special request
เดิน slow แบบเท่ๆเลยทำให้มัน
that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
สนใจเรานะ แล้วมันก็จะเดินมาดูเรานะฮะ รู้สึกมันยังไม่สนใจนะครับ
Mr.
มันยังคงจะดูดบุหรี่ต่อนะฮะ
Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring,
เราต้องรอสนใจนะมา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
so the park may still have some amusement.
เป็นไงล่ะกูเดินเท่ไหมล่ะกูเท่กูเท่
Enjoy the ride, 47.
What the fuck you looking at?
เฮ้ยมึงมองเฮียอะไรวะมึงมอง อยู่ไหนตู้อ๋อกูมีเรื่องจะมาคุยหน่อยอ่ะ
I'm here to see Joseph Clarence. Never heard of
กูมีอยากคุยกับมึง
Mr. Swing King.
ชื่อมิสเตอร์สวิงคิงกูจะคุยกับเขาฮะใครวะ
Oh, that sorry ass dickhead.
ชื่อส้นตีนกันได้มีหรอก
What the fuck they call you?
ใครจะไปชื่อกัน วะ
Names are for friends,
พ่อมึงไง สัตว์
so I don't need one.
อีเหี้ย ชนประตูแค่นี้ตายแล้วไอ้เกียร์เอ้ยนะเช็ค photo inventory นะฮะ มันบอกให้เราเช็ครูปในรูป inventory นะฮะ นี่จะเป็นรูป a young boy that club want to show this photo on the target it should be the last thing he see yeah bitch นะฮะมันบอกว่ารูปนี้เอาไว้ให้ไอ้อ้วนดูก่อนตายนะฮะ enter the gift shop โอเค distract the guard อ๋อ นะมันบอกให้หลอกการ์ดนะฮะ โดยเราก็ต้องถือเหรียญมานะฮะ เหรียญบาทนะฮะ เหรียญ5 บาทนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็กด G นะฮะ จะเป็นการขว้างนะฮะ จากนั้นเราเล็งไปตรงหน้าจอนะฮะ เฮ้ยเงินตก เงินตก ไอสัตว์ เฮ้ยเงินใครวะ เฮ้ย5 บาทนี่วะกูได้มึง เดี๋ยวไปเก็บแล้วเย้ bitch แล้วเราพอมันไปเก็บตังค์แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องสนใจผู้เฮี้ยนะฮะ แล้วก็แอบเข้าตรงประตูนะฮะ แล้วก็ย่องนะฮะ ก็จะเจอไอ้หัวเกรียนอีกคนหนึ่งนะฮะกำลัง
Yeah, sure.
ทำอะไรวะ
Whatever you want. That's good.
That's good แล้วก็ถือไอ้เฮี้ยนี่มานะฮะ Fiber wire นะฮะ
It doesn't sound sincere, but it's good.
เอาไว้ล็อกคอเฮี้ยนี่ ฮะ ไอ้เฮี้ยนี่บอกว่า
Because you're about to be purified, motherfucker.
เฮ้ยมึงตาย อ่ะไอสัตว์ไม่โดนวะไอสัตว์
You.
ตาย โอเคตายแล้วมึง เก็บปืนมาแล้ว เก็บปืนจากไอ้เคี้ยนี่มาแล้วเฮลพองดินั่นตายไป you bitch yeah เราฆ่าคนทำให้ เสียงเงียบลงนะฮะเราก็ปีนขึ้นมาข้างบนนะฮะ โอเคปีนขึ้นมาแล้วฮะแล้วก็วิ่งครับ วิ่งวิ่งงูโดนคำเลย ไอ้ห่ามันจะลีลานั่นแหละชุบปัว นะเมื่อไอ้หัวเกียร์โดดไปแล้วนะฮะเราก็เตรียมนะฮะ อะไรเนี่ย pick lock clear the room clear the room next door โอเค pick lock นะฮะ
We get this gig, I'm out of this shit good.
เฮ้ยหลบ
Gonna open my own motherfucking restaurant one day.
แล้วก็ถือ ปืนมาเลยฮะ
No.
Take that you bitch Suck my bullet yeah นั่นก็เก็บกระสุนนะฮะจากนั้นก็ จะไอ้พวกเฮี้ยนี่นะฮะดึงลงกล่องอะไรนะฮะแช่เย็นช่องฟิตไว้เก็บไว้กินต่อปีหน้านะฮะ ปิดนะฮะไอ้เฮี้ยนี่ด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาเห็นเหตุการณ์นะฮะไม่ได้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเติมกระสุนก่อน กิ๊กตึกตึงนะแล้วไอ้เฮี้ยนี่มานะ ลากไอ้เฮี้ยนี่มาโอ้อู้อู้ อู้ อู้ อู้ก่อนนะเอาลงนะฮะเราไปยิงเป๊ะไปทีนึงก่อนนะเพื่อมันจะไม่ตายนะฮะแต่นั้นก็ย่างลากมันลงกล่องนะฮะ หลับไปสบายนะเพื่อนเย้ อันนี้มีมีดนะฮะสเปคหรือมีดมาชวิงเก็บมีดใส่ตัวนะฮะ
Little help in here, guys.
What เข้าไปดูในตู้
In the name of God is going on in here?
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้พวก เลวสองตัวหายไปไหนวะ เฮ้ย นั่นมันเงินนี่หว่า <laughs> มาอยู่แล้วเสร็จกูละมึง เฮ้ย เงินเป็นของกูแล้วไอ้เหี้ย ใครถือมีดไปนะฮะจากนั้นก็ ย่องไปข้างหลังมานะฮะ แล้วก็ จับปาดคอ เงินกูไอ้เหี้ย เป็นไงมึงตายมึงนี่ปามีดใส่หัวด้วยฮะ การซ้ำเติมอย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็ทำการเก็บมีดขึ้นมาไม่พอจากนั้นก็ขโมยชุดไอ้แก่นี่มานะฮะไอ้เหี้ยนี่ก็โปเราก็ได้ชุดมาแล้วนะฮะเห็นมาเท่ไหมฮะแต่ขโมยผมมันมาไม่ได้นะฮะเพราะหัวกุโลนนะหัวเกรียนนะฮะไม่มีวิกฉะนั้นก็ต้องเดินไปแบบนี้แหละครับเราได้ก็ปิดประตูปิดไปได้นะฮะโอเคมาลุดคีย์การ์ด ตื้อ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 ห้ามวิ่งนะฮะทำเนียนทำเนียน เอ้ย guys มันก็จะงงว่าอ้าวไอ้เหี้ยทำไมมันหัวโลนวะไม่ตัดผมมันตอนไหนวะเราไม่ต้องสนใจนะฮะนั้นเดี๋ยวมันคิดได้เราต้องรีบวิ่งมาตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีกล่องมีปืนนะเก็บปืนนะฮะและที่นี่ก็มีกล่องเขาเรียกว่ากล่องอะไรวะกล่องใส่อะไรวะยาเหรอวะยาบ้าไม่รู้ แล้วก็เอาปืนนะฮะปืนวางไว้ในนี้ปุ๊บนะฮะจากนั้นเราก็ถือไม่ได้ โยนไม่ทิ้งไปนะฮะ เชี่ยว โยนทิ้งไปแล้วฮะจากนั้นก็ เก็บกล่องนี้ขึ้นมานะฮะโอเค แล้วก็วิ่งไปนะฮะ ปุ๊บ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  ไอ้เฮียนี่ก็บอกนะเฮ้ยห้ามเข้าเช็คอาวุธก่อน นะฮะเมื่อมันก็จะทำการเช็คอาวุธนะฮะเช็คของ เหล็กนะฮะมีอะไรบ้างปิ๊บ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  ไม่มีเหล็กเฮียเลยไปได้แล้วโอเคเราก็เข้าไปได้นะฮะเพราะว่าปืนเราไม่มีเหล็กเพราะว่าปืนเราซ่อนอยู่ในนี้มันเลยตรวจไม่ได้แม่งโง่ฮะ
I can get
ไอ้เฮียนี่ก็พามวันชุบมึงก็ไม่ต้องฟังนะฮะกด G โยนไปเลยฮะโยนไปแล้วจะเอาปืนมาข้างล่างแล้วก็เก็บปืนที่เราวางไว้ในกล่องนะฮะ นี่กูได้ปืนแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ต้องสนใจนะฮะโอเค เฮ้ย what the
Fucking elevator ain't working.
อ๋อมันมีคนอยู่ข้างล่างนะบอกบ่นว่า ลิฟต์เป็นเฮียเลยเว้ยสัตว์เราอะ ลิฟต์เป็นงี้ไง ลิฟต์ขึ้นมาดิขึ้นลิฟต์มาโอ้ย ไอ้เหี้ยตายไปนะฮะเราลากมาข้างบนแล้วนะฮะเราเก็บปืนนะฮะกิ๊กเก็บปืนไปนะฮะ มันจะไม่มีเอฟเฟกต์การเก็บปืนอะไรทั้งนั้นนะฮะ กด E นะฮะเพื่อดับไฟนะฮะเกล็ก อยู่ปะวะ มึงดึงสกู๊ป ปึ๊บไปนะฮะมันก็จะมืดนะอะไรผู้คิดนี่เอ้ย ไฟเป็นที่แล้ววะ มันก็ชนกันวิ่งชนกันตายห่าเราไม่ต้องเราก็วิ่ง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  go let's go let's go โอเคฮะมาเข้ามานี่ปิดประตูฮะปิดประตูปิดประตูโอเคจากนั้นก็ถือรัดไว้นะฮะเปิดมา ไอ้ที่นี่ก็ยืนเยี่ยวอยู่นะฮะแล้วก็ ยืนเยี่ยวอยู่นะฮะแล้วก็ เก็บปืนนะฮะ โอ้ย
Like they say, the longer they come, the longer
แล้วก็จับไอ้ที่นี่เป็นโล่นะฮะโอ้ นี่เป็นไงกูหล่อไหมล่ะ มาจับไอ้ที่นี่เป็นโล่นะฮะแล้วก็ไปอีกห้องนึงไปนะฮะ แล้วก็มาอีกห้องหนึ่งนะเฮ้ย what's up guy suck my bullet bitch yeah fuck that หยิบไอ้เฮียนี่มาต่อนะฮะจากนั้นพอตายหมดแล้วก็ตบไปที่นี่ ป๊อกไอ้เฮียนี่ก็จะ น็อกลงไปนะฮะเพราะมันยังไม่ตายแล้วก็ suck my bullet bitch yeah แล้วมันก็ตายในทันทีนะฮะ โอเค แล้วก็ปีนขึ้นมานะฮะจากนั้นก็จะมีกล่องไอ้ชิ้นนี้ก็พังมันต้องอะไรนะเก็บกล่องขึ้นมาฮะแล้วก็คลิกขวาแล้วฮะแล้วก็เลือกไปที่กล่องนะฮะแล้วมันก็จะเปิดแพ็คออกมาฮะปึ๊บนะฮะก็จะทำขยายอาณาเขตนะฮะไม่ใช่ฮะจะได้ sniper มากด X เพื่อเล็งนะฮะก็ได้เจอผู้เคี้ยที่ยืนอยู่นี่คนหนึ่งนะกับไอ้เคี้ยนี่คนหนึ่งนะฮะแล้วก็ไอ้เคี้ยคนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะฮะอยู่นี่นะฮะ ปุ้มนะฮะตายไปนะฮะ now take that to your face bitch ปุ้ม yeah เบาสั่นเบาสั่น ปุ้ม yeah you dead now bitch แล้วโยนปืนทิ้งไปนะไม่ต้องใส่ใจนะฮะ แล้วก็เปิดประตูออกมาฮะตื้อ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 แล้วก็ลงมา yeah bitch ลงมาแบบกากานะต้องค่อยพยายามลงมาโดดลงมาก็ไม่ได้นะฮะ โอเค ไอสัตว์จะปีนน้ำเหี้ยเนี่ยโอเควิ่งมาวิ่งมา ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ what มันมีอ๋อ ยาพิษได้เก็บนะฮะยาพิษ
Bitch.
จบเป็นชีวิตของคนงมงายเธอจะรู้
On the Nico that.
Very,
บ้างหรือเปล่า what
very little.
Oh, yeah.
โอ้
Fine looking bitch like you don't need no fancy wrapping, do she?
อ๋อจะมีกะหรี่นะฮะ กะ
Then who is unwrapping
ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้พอมีกะหรี่นะฮะแล้วก็ถือปืนนะฮะ ปืนอะไรต้องกระหน่ำนะฮะต้องกระหน่ำด้วยปืนนี้นะฮะ
me.
God
ปืนนี้
damn.
เติมกระสุนหน่อยฮะ เอ้าไอสัตว์มึงมาทำไมโอ้ย yeah bitch yeah เนี่ย bitch ก็ตายไปด้วยนะฮะตายแม่งหมดฆ่าแม่งให้หมดเลยนะฮะมันก็จะมาห้องธรรมะจะมีไอ้อ้วนอยู่นะฮะพอเราเข้าไปในห้องเนี่ยเปิดประตูเข้าไปมันจะมีเหตุการณ์คุยอะไรไม่รู้ทำให้เรากด skip ไม่ได้นะฮะวิธีง่ายๆฮะคือยิงกระจกนะฮะ เอายิงกระจกดิเหี้ยไอสัตว์ เอาอันนี้ยิงนะฮะ นะฮะจากนั้นก็ยิงข้ามทะลุไปเลย บูม yeah bitches แล้วมันก็ตายนะฮะแล้วเราเข้าไปมันจะไม่มีฉากหนังให้ดูนะครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยนะเป็นการฆ่าแบบชาวล็อกเลยฆ่าแบบข้ามเวลาไม่ต้องรอนะฮะ ยอดมาแล้วมันปีนไงวะเนี่ยไอสัตว์มันปีนไงวะปีนแล้วนะปีนได้แล้ว yeah bitch ปีนได้แล้วอ่ะ เราเก็บระเบิดมานะฮะ ไอสัตว์เก็บระเบิดมาดิเฮีย เก็บมา yeah เก็บ ที่ขวาดูก็จะมีระเบิดอยู่ในนี่เราแล้วนะฮะระเบิดกดนะฮะระเบิดติ๊ดบุ้มนะไม่ต้องทำพี่อะไรเลยนะฮะคอเดียว along walkway เดินเดินตามหลังไปตื้อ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 เข้าดิเฮียเข้าดิสัตว์ ไปไปปุ๊บไม่เข้าไอ้เฮีย เอาค่อยใจเย็นนะมองไปตรงๆนะฮะกด อย่างงี้ฮะสเต็ปเทพนะแล้วก็ย่องไปนะฮะก็จะมี
You got the rhythm.
ทำที่อะไรวะ
We got an intruder, Scoop. Some motherfucker busted in on Jay-Z's watch.
แล้วก็วางระเบิดไปตรงนี้นะฮะปิ๊บจากนั้นก็เตรียมระเบิดกดนะฮะ
I don't like uninvited guests.
แล้วเดินมาอย่างนี้นะฮะ
Gone bust a cap in his ass.
ไปย่องมาเปิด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  three two one ปิ๊บ มึง ปุ้ม ตายมึงเกิดเป็นโกโก้คันจากนั้นควักปืนเราออกมานะฮะจากนั้นก็จะมีจากนั้นไอ้เสื้อม่วงไอ้ชุดเกมก็จะขึ้นมานะฮะ เฮ้ย เป็นที่อะไรมั้งวะปัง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 แบงแบง แบงแบงแบง yeah จากนั้น ก็จะมีคนตายนะฮะ ตายหมดเลยนะฮะดูฮะน่ะตายหมดเลยนะไม่เหลือสักคนเลยนะฮะไอ้ที่นี่ก็ตายด้วยนะฮะและไอ้อับกะหรี่ยังไม่ตายนะฮะปุ้ม yeah you dead now bitch ตอนนี้ต้องใส่จบภารกิจนะครับไปเลยจบแล้วภารกิจแรกโอ้มันง่ายจังเลยจอร์ด เราต้องไป happy ลุง Uncle Dave นะฮะ เฮ้ยไปเอ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยโว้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  Take this bitch เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่สายครับไม่สายไอ้สัส